วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน นายเทวัญ ลิปตพัลลภ เลขาธิการพรรคชาติพัฒนากล้า และผู้สมัครสสหมายเลขห้า เขตเลือกตั้งที่หนึ่ง จังหวัดนครราชสีมา ได้พบปะกับพนักงานของศูนย์การค้าเดอะมอลล์นครราชสีมา เพื่อปราศัยชี้แจงนโยบายของพรรค โดยเฉพาะนโยบายด้านพลังงาน การรื้อโครงสร้างพลังงาน การลดค่ากลั่นน้ำมัน หั่นค่า เอฟ ที ไฟฟ้า การสร้างระเบียบเศรษฐกิจทุกภูมิภาค การเพิ่มนักท่องเที่ยว การสร้างมอเตอร์เวย์ทั่วไทยทุกทิศ การสร้างเด็กไทยสามภาษา ยกเลิกแบล็คลิสต์ กู้ได้ ดอกเบี้ยเป็นธรรม มีรายได้เกิน สี่หมื่น บาท ไม่ต้องเสียภาษีเป็นต้น นายเทวัญได้เผยว่า หลังจากลงพื้นที่พบปะกับชาวบ้านในเขตเลือกตั้งที่หนึ่ง ตำบลในเมือง ตำบลหนองไผ่ล้อม และตำบลโพกลาง อำเภอเมืองนครราชสีมา ตนมั่นใจว่าชาวโคราช ยังเชื่อมั่นในผลงานและนโยบายของพรรคชาติพัฒนากล้า แต่สิ่งที่เป็นห่วงขณะนี้คือ การกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งของผู้สมัครบางพรรคการเมือง ที่ให้หัวคะแนนไปจดรายชื่อประชาชนในทุกชุมชน เพื่อเตรียมใช้เงินซื้อเสียง สัญญาว่าจะให้ ซึ่งจะทำให้การเลือกตั้งไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม และเป็นการทำลายระบอบประชาธิปไตย จึงฝากกกต.ได้ลงพื้นที่สอดส่องการกระทำของผู้สมัครบางพรรคเป็นการด่วนด้วย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับข่าวเด่นทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย